เศรษฐีหาลูกเขย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นม่ายภรรยาตาย คงทิ้งบุตรสาวคนเดียวให้เศรษฐีเลี้ยงดูสืบมาเศรษฐีรักใคร่บุตรสาวคนนี้มากไม่ว่าจะต้องการอะไรท่านเศรษฐีก็เป็นต้องจัดหามาให้เสมอเว้นแต่ดาวกับเดือนเท่านั้นที่เศรษฐีไม่สามารถจะหามาให้ได้ ท่านเศรษฐีเฝ้าทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูบุตรสาวมาจนกระทั่งเติบใหญ่ด้วยความเอาใจใส่เป็นอย่างดี ครั้นต่อมาเมื่อเห็นว่าบุตรสาวถึงวัยที่จะแต่งงานได้แล้ว จึงคิดที่จะให้ลูกสาวได้เป็นฝั่งเป็นฝาเสียทีจะได้หมดห่วง จึงได้เรียกบุตรสาวเข้ามาบอกเล่าความจริงให้ฟังบุตรสาวก็ไม่ว่าอะไรนางยอมตามใจพ่อทุกอย่างเศรษฐีดีใจมากแต่แล้วก็กลับกลุ้มใจอีก เพราะไม่ทราบว่าจะไปหาเจ้าบ่าวที่ไหนมาแต่งงานกับลูกสาวของตน ครั้นจะให้ลูกเลือกคู่ครองเองหรือก็กลัวว่าจะได้คนไม่ดีเป็นคนเกียจคร้านไม่ทำการงานจะมาทำลายทรัพย์สมบัติพัสถานของตนเสียหมด อย่ากระนั้นเลยจำเป็นที่ตนจะต้องคิดกลอุบายหาทางเลือกผู้ที่จะเป็นลูกเขยให้ได้คนที่ดีที่สุดให้จงได้ ท่านเศรษฐีนั่งคิดอยู่เป็นครู่ใหญ่ก็นึกอุบายออกจึงเรียกลูกสาวมาและพูดขึ้นว่า อีหนูพ่อมีเรื่องสำคัญจะบอกกับเอง เรื่องอะไรกันจ๊ะพ่อ คืออย่างนี้ถ้าหากเองพบกับผู้ชายที่มือสักๆแล้วก็เองช่วยบอกกับพ่อทีนะ ลูกสาวมองหน้าพ่อด้วยความสงสัยแล้วถามว่า พ่อมีอะไรเกี่ยวข้องกับผู้ชายที่มือสักๆหรือจ๊ะ มีสิอีหนูพ่อตอบยิ้มยิ้มและกล่าวต่อไปว่าพ่อจะให้เขาแต่งงานกับเองอย่างไรล่ะ เอ๊ะทำไมจะต้องให้แต่งงานกับผู้ชายที่มือสักๆด้วยล่ะเรื่องมันเป็นยังไงกันจ๊ะพ่อ เอ็งไม่รู้หรอกหรือว่าผู้ชายมือสักๆนั้นดีอย่างไรเจ้ายังโง่อยู่มากอีหนู เอ็งรู้หรือเปล่าว่าการคบผู้ชายจะดูแต่หน้าอย่างเดียวไม่ได้บางคนหน้าซื่อแต่ใจคด คบไม่ได้ผู้ชายที่ดีจะต้องมือสักเอ็งรู้ไหม ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยทำไมผู้ชายที่ดีจะต้องมือสักด้วยล่ะ อ้าว ก็ผู้ชายพวกนี้แหละที่เป็นพวกขยันขันแข็งน่ะสิทำงานจนมือไม้ด้านไปหมดเอ็งเข้าใจด้วยยังล่ะ อ๋อฉันเข้าใจแล้วล่ะพ่อเอาเถอะจ้าถ้าฉันพบพวกนี้เมื่อไรฉันจะบอกให้พ่อรู้ทันที ในละแวกบ้านนั้นก็มีชายหนุ่มคนหนึ่ง รูปร่างหล่อเหลาเอาการ มีนิสัยเกียจคร้านแต่เป็นคนเจ้าปัญญา ครั้นรู้ข่าวว่าเศรษฐีกำลังมองหาคนที่จะมาเป็นลูกเขยอยู่ก็ดีใจยิ่งนัก เขาคิดว่าเศรษฐีคนนี้มีเงินมีทองมาก ทั้งยังมีลูกสาวคนเดียวสวยซะด้วย ถ้าใครได้แต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีก็คงจะสบายไม่ต้องทำงานทำการใดๆ เพราะมีข้าทาสบริวารมากมาย คงจะได้แต่นั่งกินนอนกิน เงินทองก็มีจับจ่ายใช้สอย โดยไม่ต้องอนาทรร้อนใจ เห็นทีจะมีความสุขเหมือนหนูที่ตกอยู่ในถังข้าวสาร ไม่ต้องไปหาอาหารให้ลำบาก กินข้าวสารในถังให้เปรมปรีเท่าใดก็ได้ เมื่อคิดได้เช่นนั้นจึงหาอุบายที่จะทำให้เศรษฐีเลือกตนเป็นบุตรเขย และรู้มาว่าเศรษฐีผู้นี้เป็นคนขยันขันแข็งมาก แม้จะมีข้าทาสบริวารมากมาย แต่เขาอดที่จะลงมือทำงานบางสิ่งบางอย่างเองไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เศรษฐีก็ต้องการลูกเขยที่เป็นคนขยัน ส่วนเขาเองเป็นคนเกียจคร้าน งานหนักก็ไม่เอางานเบาก็ไม่สู้ เห็นทีจะไม่มีหวัง แต่แล้วเขาก็คิดอุบายขึ้นมาได้ จึงรีบไปเอาข้าวเหนียวนึ่งสุกมา แล้วเอามือทั้งสองข้างลงไปคลุกให้ทั่ว เมื่อเห็นว่าทั่วดีแล้วจึงเอามือผึ่งลมไว้แห้งสนิท ครั้นได้เวลาเขาก็ลงจากเรือนไปเดินเตร่อยู่แถวหน้าบ้านของเศรษฐี หาทางที่จะทำความรู้จักกับลูกสาวเศรษฐี แล้วเขาก็ได้โอกาสเมื่อเห็นหญิงสาวยืนอยู่ที่หน้าบ้าน จึงทำทีเป็นกระหายน้ำจัด แล้วเข้าไปขอน้ำดื่มสักหนึ่งขัน หญิงสาวก็สงสารจึงเอาน้ำมาให้ เมื่อชายหนุ่มรับขันน้ำมาดื่มจนหมดแล้ว เขาก็กล่าวขอบคุณเบาๆ แล้วส่งขันคืนให้แล้วก็ลากลับไป แต่ขณะที่ส่งขันให้หญิงสาวนั้น เขาก็แกล้งให้มือไปถูกมือของหญิงสาวเข้า หญิงสาวถึงกับสะดุ้ง เพราะรู้สึกว่ามือของชายผู้นี้สากกร้านมาก เธอฉุกคิดถึงคำพูดของพ่อขึ้นมาได้ จึงรีบนำเรื่องนี้ไปบอกพ่อ เมื่อเศรษฐีทราบข่าวก็แปลกใจ เพราะชายหนุ่มผู้นี้ตนรู้จักอยู่ว่าเป็นคนเกียจคร้าน แต่เหตุไฉนมือจึงสากกร้าน หรือว่าเดี๋ยวนี้ชายผู้นี้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีแล้ว เห็นจะต้องไปดูเห็นจริงด้วยตาตัวเอง จึงบอกลูกสาวว่า ถ้าชายคนนี้มาอีกให้บอกมาหาพ่อด้วย จะได้พูดจากันให้รู้เรื่อง ลูกสาวก็รับคำ ในวันรุ่งขึ้นนั้นเองชายหนุ่มก็มายังบ้านเศรษฐีอีก หญิงสาวจึงรีบไปบอกกับพ่อ เศรษฐีก็เชิญให้ชายหนุ่มเข้ามานั่งคุยกันในบ้าน ขณะที่นั่งคุยกันเศรษฐีก็ส่งบุหรี่และไม้ขีดไฟให้ ชายหนุ่มก็รับมาจุดสูบและส่งไม้ขีดไฟคืนให้ ท่านเศรษฐีได้โอกาสจึงเอื้อมไปจับมือชายหนุ่มเพื่อรับไม้ขีดไฟคืนมา และเห็นจริงตามที่ลูกสาวว่าไว้ทุกประการ จึงได้เชิญชวนให้ชายหนุ่มมาเที่ยวบ้านเป็นประจำ เมื่อชายหนุ่มมาเที่ยวที่บ้านอยู่เสมอๆก็เข้าช่วยทำงานอย่างแข็งขันเพื่อเป็นการเอาใจท่านเศรษฐี แล้วในที่สุดก็เปลี่ยนนิสัยเป็นคนขยันทำงานทำการดี ท่านเศรษฐีพอใจ ยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย และมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ครอบครอง จากนั้นทั้งสองสามีภรรยาก็อยู่กินด้วยกันมาอย่างมีความสุข